ใส่อันเนี้ยมะเขือเทศนะคะพี่น้อง มีขั้นตอนวิธีเฮ็ดอยู่จ้ะ เข้าไปเบิ่งโลด บ่ต้องถามเด้อ เข้าไปในช่องโลด ขนมจีนปลาร้าปลากระป๋อง ขั้นตอนที่ทำง่ายๆ ให้ดูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ใส่กุ้งด้วยค่ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ เด้อพี่น้อง มันสิแซ่บ ยังไม่ค่อยอยากกินเผ็ดเท่าไหร่จ้ะ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มาจ้า มาจ้า ขนมจีนน้ำยาปลาร้าปลากระป๋องแล้วแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนมีขั้นตอนวิธีทำง่ายๆ สไตล์ข่อยกับพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลี เอาไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ อย่าซางแมวเป่ากินก่อนข้าวคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ ซางมันหลายค่ะพี่น้อง หยุดกินบ่ได้จ้ะ มันสิเป็นซาง <laughs> มาจ้ะ จวดโลด แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ แต่ก่อนนี่เฮ็ดกินดูอยู่จ้ะ เห็นในอันต่อต่อเขาเฮ็ด ช่องต่อต่อเฮ็ด ข้อยก็คิดอยาก แบบว่าเราบ่ต้องตำเครื่อง เราซอยๆ ใส่ไปโลดจ้ะ สาวเดือนมีขั้นตอนที่ทำด้วยนะจ๊ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำข่อย ฮ้อนๆ เลยจ้ะ ผักซางอ่างหญ้าก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้อง โรยเม็ดกระถินแล้ว ใส่กุ้งด้วยวันเนี้ย แซ่บค่ะ ยามใดก็แซ่บ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องฝรั่งค่ะ แต่เลือกแบบว่าที่เขาใส่อันเนี้ยมะเขือเทศนะคะพี่น้อง มีขั้นตอนวิธีเฮ็ดอยู่จ้ะ เข้าไปเบิ่งโลด บ่ต้องถามเด้อ เข้าไปในช่องโลด สั่นได้สั่นดี เขา เบาหวานขึ้น เบาหวานขึ้น ของเขาเนาะ มันลงแดงเลย แซ่บอีหลีจ้ะ เลือก มันเป็นแบบว่าง่ายๆ เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บ เลยมากินปลาร้า ก็สิแซ่บค่ะพี่น้อง ชอบกินปลาร้า เมนูไหนก็อร่อย แม่นบ่ พวกเจ้าว่าบ่ มันความข่อยบ่ ลูกโดด นี่ดัง คะน้า ก็ส่วน หาเล่มมา แซ่บจริงแซ่บจัง มันง่ายๆ คือกันล่ะค่ะ กับน้ำยาป่า กินหลายๆ คนสิแซ่บจ้ะ ขนมจีนน้ำยาแบบนี้ ใส่ส้อม มันฮ้อนเด้พี่น้อง บ่ใส่กุ้งก็ได้ค่ะ ใส่น้ำยาปลากระป๋องก็แซ่บ อยากได้สีสัน ย้านเจ้าของบ่อิ่ม <laughs> ย้านเจ้าของบ่อิ่ม ใส่หลายอย่างค่ะ ถ้าบ่มีกระชาย ใส่กระชายก็หอมแซ่บค่ะ วิดดังข่อย ใส่มือเลยจ้ะ ที่ฮ้อนๆ เนาะ ใส่ซ้อน ใส่ส้อมจ้ะ ได้ซดน้ำ ได้เนื้อ มาเด้อ แล้ว ติดตามก็มันต่ออยู่ เด็กน้อยก็เฮ็ดได้ค่ะ มันนู่น เอ้ย เมนูนี่ ผักหลายๆ แซ่บ แม่นบ่ ก็ซดน้ำ ผักตาม ตะไคร้พี่น้อง เอาก่อน เขียง แซ่บ คิดอยากกระโดดแล้ว มีอะไรให้กิน มีผักแบบว่าบ้านเฮาอะแซ่บเนี่ย ทำอะไรก็อร่อย กินกับหยังก็แซ่บ ผักบ้านเฮา ขนาดเขายังงามอยู่เลยพี่น้อง ยังโป่งอยู่ งาม หาดอก <coughs> ตักน้ำ เนี่ย แซ่บจ้ะ นัว เพราะว่ามันนัวปลากระป๋อง บ่ต้องปรุงหยังหลาย ปลาร้าใส่ลงไปแล้วก็ชูรส ปลากระป๋องลงไป น้ำตาลตัดเค็มนิดนึงก็แซ่บแล้ว ปลาร้ามันแซ่บ มันเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ บัดนี้เอาความนัวของปลากระป๋องเข้า แซ่บ ครับ การันตีได้ ผักเปื้อน ในหม้อมีอยู่ ไว้กินมื้อแลง เอาผักออกมันเปื้อน อันนี้ก็ปลาร้าปลาดอยเนาะ แก่แล้วมะ เพิ่มมีสีสัน ให้มันเขียว คือสิอิ่มบ่จ้ะ ยัดใส่ ยัดใส่จ้ะ น้ำไม่หลายจ้ะ ไปสด สาวเดือนยังบ่แสกสู้ ลูกโดด เผ็ด <coughs> บักพริกอันนี้แม่นจ้ะ กัมพูชาแม่ เผ็ดอีหลีอะ มากินเผ็ดอันนี้นะ พริกสวนบ้านเฮาอะ ชีเขียวอ่อนน่ะ เร็วๆ <laughs> ไปค่ะ ข้อยสิเล็มเบิด แซ่บ เอาละพี่น้องจ้า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่เนาะพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆ แต่แซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องค่ะ นั่งกินนั่งเล็มจนเบิดค่ะพี่น้อง เหลืออยู่นะจ๊ะ ทำไว้เยอะอยู่ แต่กินมื้อแลง <laughs> ข้อยจั่งบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ข้อยจะเฮ็ดให้แต่ลูกกับผัวข้อย <laughs> แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อ พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ